你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน RTI
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学，大家好สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง RTI ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน RTI กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเข้าสู่บทที่ 83 ของสนทนาภาษาจีนกลาง 1,000 คำ第83课学画画一บทที่ 83 นะคะ เรียนวาดรูป 1 ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาในบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ第83课学画画一。
有没有兴趣跟我一块儿去学画画？
学什么画？是油画、水彩画还是漫画呢？
我想学国画。
你为什么想学国画呢？
那天看了画展以后，就有了这个念头。
可是我连素描都画不好。
你没听过“有志竟成”这句成语吗？
可是学艺术没有天分行吗？我还想考虑考虑。第83课学画画一บทที่ 83 เรียนวาดรูป 1 ค่ะ有没有兴趣跟我一块去学画画สนใจจะไปเรียนวาดรูปกับฉันไหม有没有兴趣สนใจไหมนะคะ มีความสนใจไหม跟我一块ไปกับฉันนะคะ ไปกับฉันไปทำอะไรคะ去学画画ไปเรียนวาดรูปค่ะ学画画เรียนวาดรูปนะคะ兴趣หมายถึงว่าสนใจค่ะ มีความสนใจไหมนะคะ แล้วก็兴趣เนี่ยก็ยังแปลว่างานอดิเรกได้ด้วยค่ะ学什么画是油画、水彩画还是漫画呢？เรียนวาดรูปอะไร หัดวาดรูปประเภทไหนนั่นเองนะคะ ภาพสีน้ำมัน ภาพสีน้ำ หรือว่าภาพการ์ตูน学什么画นะคะ ก็คือเรียนวาดรูปประเภทไหน是油画ภาพสีน้ำมัน水彩画ภาพสีน้ำ还是หรือว่านะคะ漫画漫画ภาพการ์ตูนนะคะ还是漫画呢หรือว่าเป็นภาพการ์ตูนล่ะ我想学国画ฉันอยากเรียนวาดภาพพู่กันจีนนะคะ我想学ฉันอยากจะเรียนกัวฮว่าก็คือภาพวาดพู่กันจีนนั่นเองค่ะ เมื่อคาบเรียนที่แล้วเราเรียนกันไปนะคะกัวฮว่าภาพวาดจีนพู่กันจีนค่ะ你为什么想学国画呢ทำไมคุณถึงอยากจะเรียนภาพวาดพู่กันจีนล่ะ你为什么为什么ทำไมนะคะ想学อยากจะเรียนกัวฮว่า呢อยากจะเรียนภาพวาดพู่กันจีนล่ะ那天看了画展以后就有了这个念头วันนั้นหลังจากที่ไปดูนิทรรศการภาพวาดแล้ว ฉันก็เกิดความคิดนี้ขึ้นมานะคะ那天วันนั้น看了画展以后以后หมายถึงหลังจากที่นะคะ ก็จะอยู่ข้างหลังเป็นการขยายนะคะ หลังจากที่看了画展ก็คือหลังจากที่ไปชมนิทรรศการภาพวาดนะคะ เมื่อคาบเรียนที่แล้วก็ไปชมนิทรรศการภาพวาดนะคะ就有了这个念头ก็เกิดความคิดนี้ขึ้นมา ไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะเนียนโถนะคะ ความคิดก็ผุดความคิดนี้ขึ้นมานะคะ可是我连素描都画不好แต่ว่าแม้แต่สเก็ตภาพเนี่ยฉันยังวาดได้ไม่ดีเลย可是แต่ว่า我连素描素描คือการสเก็ตภาพนั่นเองค่ะ ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นของการที่จะเริ่มต้นวาดรูปนะคะ การสเก็ตภาพ素描ค่ะ连素描都画不好画不好คือวาดได้ไม่ดีค่ะ连素描ก็คือแม้แต่การสเก็ตภาพเนี่ยฉันก็ยังวาดได้ไม่ดีเลย你没听过有志竟成这句成语吗เธอไม่เคยได้ยินสุภาษิตจีนที่ว่าผู้มีปณิธานอันเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ย่อมจะประสบความสำเร็จเหรอ你没听过นะคะ เธอไม่เคยได้ยิน有志竟成有志นะคะ ก็คือมีปณิธานค่ะ尽成ก็คือจะประสบความสำเร็จค่ะ ก็คือคนที่มีความพยายามก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ 这句成语นะคะ成语หมายถึงสุภาษิตค่ะ这句ก็คือคำเนี้ยสุภาษิตนี้ไม่เคยได้ยินหรือ可是学艺术没有天分行吗？我还想考虑考虑แต่ว่าเรียนศิลปะไม่มีพรสวรรค์จะเรียนได้หรือฉันยังขอคิดดูก่อนนะคะ可是แต่ว่า学艺术เรียนศิลปะ没有天分天分หมายถึงพรสวรรค์นะคะ没有หมายถึงไม่มีไม่มีพรสวรรค์行吗行吗คือจะได้เหรอจะโอเคไหมนั่นเองค่ะ我还想考虑考虑ฉันยังอยากจะคิดดูก่อนค่ะ考虑考虑ก็หมายถึงว่าขอคิดดูอีกนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับช่วงนี้เรามาดูคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันค่ะคำแรกเรามาดูคำว่า兴趣兴趣兴趣นะคะก็จะหมายถึงงานอดิเรกหรือว่าความสนใจก็ได้ค่ะ兴趣你的兴趣是什么งานอดิเรกของคุณคืออะไรหรือว่าคุณสนใจอะไรนั่นเองนะคะ你的兴趣是什么我的兴趣是摄影งานอดิเรกของฉันคือการถ่ายรูปค่ะหรือว่าในบางครั้งนะคะเราจะตอบว่า我对摄影有兴趣ฉันเนี่ยมีความสนใจในการถ่ายรูปค่ะหรือว่า我对画画有兴趣ฉันมีความสนใจในการวาดรูปนะคะ你对画画有兴趣吗คุณมีความสนใจในการวาดรูปไหมนะคะ你对画画有兴趣吗นะคะมีความสนใจในการวาดรูปไหมหรือว่าเราจะเปลี่ยนคำนามนี้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะอย่างเช่น你对脚踏车有兴趣吗คุณมีความสนใจในจักรยานไหมนะคะ你对旅行有兴趣吗คุณมีความสนใจในการท่องเที่ยวไหม你对食物有兴趣吗คุณมีความสนใจในอาหารไหม你对什么食物有兴趣คุณมีความสนใจในอาหารอะไรอาหารประเภทไหนนั่นเองค่ะหรือว่า你对什么有兴趣ก็ได้นะคะว่าคุณมีความสนใจในอะไรนะคะ你对什么有兴趣อันนี้ก็เป็นหนึ่งในประโยคที่คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถนำไปเปิดสนทนากับผู้คนอื่นได้นะคะก็จะเป็นการเปิดหัวข้อสนทนาที่ดีทีเดียวค่ะคำศัพท์ถัดมาค่ะเรามาดูประเภทภาพวาดนะคะในบทเรียนนี้ซึ่งเขาก็นำเสนอหลายคำเลยทีเดียวค่ะคำแรกนะคะคือคำว่าโหยวหว่าโหยวหว่า ภาพสีน้ำมันค่ะโหยวหว่าภาพสีน้ำมันโหยวก็คือน้ำมันนั่นเองค่ะ水彩画水彩画ภาพสีน้ำนะคะ水ก็คือน้ำค่ะ水彩画ภาพสีน้ำ漫画漫画ภาพการ์ตูนนะคะซึ่งคำว่า漫画เนี่ยอีกความหมายหนึ่งเนี่ยสามารถแปลว่าหนังสือการ์ตูนด้วยนะคะ我喜欢看漫画ฉันชอบดูหนังสือการ์ตูนค่ะ漫画ไปต่อกันนะคะยังมีอีกคำหนึ่งคำว่ากัวฮว่ากัวฮว่าอันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนกันไปค่ะกัวฮว่าเป็นภาพผู้กันจีนนะคะภาพแนวผู้กันจีนแบบอดีตค่ะกัวฮว่า คำถัดมาคำว่าสู้เหมียวสู้เหมียว สู้เหมียวก็เป็นการสเก็ตภาพนะคะสู้เหมียวการสเก็ตภาพค่ะหรือว่าการ drawing นั่นเองค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะมีหนึ่งในคำศัพท์ที่อยู่ในบทเรียนนี้ค่ะอยากหยิบเอามาพูดคุยกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะคือคำว่าข่าวลุ่ย ข่าวลุ่ย ข่าวลุ่ยหมายถึงไตร่ตรองพิจารณานะคะไม่ได้หมายถึงคิดอย่างเดียวนะคะก็หมายถึงมีการไปพิจารณาไตร่ตรองด้วยนะคะอย่างในบทเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่า我还想考虑考虑ฉันยังอยากจะคิดดูก่อนค่ะซึ่งจะเห็นได้นะคะว่าเขาใช้ซ้ำกัน2ครั้งค่ะคุณผู้ฟังข่าวลุยข่าวลุยความจริงแล้วมันเป็นการซ้ำคำนะคะเป็นการซ้ำคำกริยาในภาษาจีนค่ะที่เรามักจะเห็นได้บ่อยเหมือนกันนะคะถ้าใครสังเกตอย่างเช่น你先休息休息ในประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่าเธอพักผ่อนก่อนนะซึ่งการซ้ำคำกริยาในภาษาจีนค่ะส่วนใหญ่มันก็จะทำให้คำที่คนพูดออกไปนะคะมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นมีความอ่อนโยนมาลงมามากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นใน บทเรียนนี้นะคะเขาก็บอกว่า我还想考虑考虑ฉันยังอยากจะคิดดูก่อนนะซึ่งถ้าเราพูดแค่ว่า我还想考虑นะคะไม่ซ้ำคำเนาะ我还想考虑ฉันยังอยากจะคิดดูก่อนฉันยังขอคิดดูก่อนมันก็จะมีความแรงไปนิดนึงนะคะคนฟังอาจจะรู้สึกว่ามันดูแข็งไปนิดนึงค่ะแต่เมื่อผู้พูดเนี่ยมีการซ้ำคำนะคะ我还想考虑考虑ฉันขอคิดดูก่อนอีกทีนะอารมณ์มันก็จะซอฟลงนะคะหรือว่าเราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ这件事我们明天再考虑考虑可以吗เรื่องนี้พวกเรามาคิดดูอีกทีในวันพรุ่งนี้ดีไหม这件事นะคะเรื่องนี้ค่ะ我们明天พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้พวกเรา再考虑考虑ค่อยมาคิดดูกันอีกที可以吗ได้ไหมนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นการซ้ำคำกริยาในภาษาจีนนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะคุณผู้ฟังมันก็จะมีทั้งแบบที่เป็น AA นะคะคือซ้ำคำเดียวกันอย่างเช่นคำว่า想นะคะ想想ก็คือคิดดูลองคิดดูนะคะหรือว่า问问ลองถามดูค่ะ问问看ลองถามดู想想看ลองคิดดูนะคะก็จะเป็น AA ค่ะหรือว่าบางทีก็จะมีอย่างเช่น考虑考虑ก็จะเป็น AB AB นั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในอนาคตถ้าเราเจอตัวอย่างอีกก็จะนำมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังอีกนะคะอย่างไรก็ดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอื่นๆนะคะที่ใช้คำว่า考虑กันค่ะตัวอย่างแรกค่ะ请你认真考虑一下这个问题ขอให้คุณพิจารณาไตร่ตรองเรื่องนี้อย่างจริงจัง请你认真考虑นะคะ考虑หมายถึงไตร่ตรองพิจารณานะคะ认真คือจริงจังค่ะอย่างจริงจังนะคะ这个问题เรื่องนี้ปัญหานี้นั่นเองค่ะหรือว่าในอีกกรณีหนึ่งนะคะที่เราไม่มีเวลาไปคิดไตร่ตรองเรื่องนี้เลยนะคะ我没有时间考虑这个问题ฉันไม่มีเวลาคิดไตร่ตรองเรื่องนี้นะคะ我没有时间ฉันไม่มีเวลาค่ะ考虑这个问题มาคิดเรื่องนี้มาไตร่ตรองเรื่องนี้ค่ะ你还是考虑一下有什么想法再跟我说เธอก็ไปคิดดูสักหน่อยแล้วกันมีความคิดอะไรค่อยมาพูดกับฉันค่อยบอกกับฉันค่ะ你还是考虑一下ยังไงเธอก็ลองคิดดูนิดหน่อยนะคะลองคิดดูก่อน有什么想法มีความคิดอะไร再跟我说ค่อยมาพูดกับฉันค่อยมาบอกกับฉันค่ะช่วงสุภาษิตจีนน่ารู้สำหรับช่วงสุภาษิตสำนวนจีนน่ารู้วันนี้ค่ะเรามาดูคำว่าจื้อจิ้งเฉิงนะคะซึ่งคำเต็มๆของประโยคนี้นะคะคือคำว่า有志者事竟成ผู้ที่มีปณิธานอันเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ค่ะย่อมประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะซึ่งคำว่าจื้อค่ะหมายถึงความตั้งใจปณิธานหรือว่าความมุ่งมั่น有志者นะคะ者คือหมายถึงผู้หรือว่าบุคคลค่ะบุคคลที่มีความแน่วแน่นะคะมีความตั้งใจมีปณิธานค่ะชื่อหมายถึงเรื่องหรือว่างานที่ทำนะคะจิ้งท้ายที่สุดแล้วในที่สุดแล้วค่ะเฉิงกงสำเร็จค่ะท้ายที่สุดแล้วจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ